สวัสดีวัยรุ่นนะฮะวันนี้พบกับ Roblox News กับผม MrCourage นะฮะวันนี้เราก็จะมา update ข่าวสารมากมายนะครับประจำสัปดาห์นะครับของต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับว่ามีการ update หรือว่าอีเวนต์ต่างๆอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมไปที่ update แรกครับ King Legacy นะครับมีการ update ใหม่เข้ามานะครับผม เป็นการ update ที่พูดได้เลยได้ว่า remodel เกือบใหม่เกือบทุกอย่างนะครับทั้งผลปีศาจทั้งอาวุธนะครับผมและก็เพิ่มดาบเข้ามาใหม่ 3 อย่างครับผลปีศาจเข้ามาใหม่ 2 อย่างและสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพิ่มเจ้าทะเลเข้ามาใหม่นะครับใครที่เป็นสายล่าเจ้าทะเลก็อย่าลืมไปล่ากันนะครับและก็ปลด limit เวลครับจากตอนแรกตัน 3,100 เป็น 3,200 นะฮะใครที่ยังไม่ได้เวลหรือยังไม่ได้เข้าไปก็อย่าลืมเข้าไปฟาร์มเวลกันได้นะครับส่วนใครที่ได้ผลดีๆนะครับหรือว่าได้ผลใหม่อะไรยังไงก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ในใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมก็บอกเลยว่าสำหรับ ใครสาย King Legacy นะครับผมก็ไปเล่นกันได้นะครับผม ข่าวที่2ครับ update นกพีชนะครับเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับนกพีชได้ update 1 เข้ามาใหม่นะครับเป็น update แรกของนกพีชนะฮะก็จะมีทั้งผลสั่นนะครับระดับ Legendary เข้ามาใหม่นะครับผลสายฟ้านะครับระดับ rare เข้ามาใหม่ครับและที่สำคัญนะครับเกาะสกายนะครับหรือสกายเปียหรือเกาะท้องฟ้านะครับ update เข้ามาใหม่นะครับผมก็บอกเลยว่ามาพร้อมกับบอสเอเนลนะครับที่จะมีโอกาส 10% ในการ drop นะครับกระบองนะฮะและโอกาส 100% ในการ drop ไข่มุกนะครับไข่มุกนะฮะก็สามารถไปสร้าง clan นะครับที่ update เข้ามาใหม่ในวันที่ 29 นี้ได้นะครับสำหรับใครที่มี clan แล้วก็จะมีระบบยึดธงนะครับเพื่อเอาแต้มนะครับมาดูกันใน leaderboard นะครับว่าแต้มของกลุ่มโจรสลัดกลุ่มไหนนะครับได้แต้มเยอะที่สุดนะครับ1ใน 10 อันดับนะฮะใครที่ มีกลุ่มแล้วมีอะไรแล้วนะฮะก็ใครติด1ใน 10 ก็สามารถมาบอกกันได้นะครับผมแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับที่ update เข้ามาก็คือระบบปาร์ตี้นะครับหรือเรียกอย่างว่า airline นะครับก็หมดปัญหาเลยครับสำหรับคนที่จะช่วยกันฟาร์มแต่ว่าตีกันได้นะครับตอนนี้ก็สามารถเข้าปาร์ตี้หรือว่า airline กันได้แล้วครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับผม update นะครับ limit เวลนะครับจาก 500 ไป 650 ครับก็ใครที่เป็นสายเกมนกพีชนะครับที่กำลังมาแรงนะตอนนี้ก็ไปเวลกันได้นะครับใครได้ผลอะไรดีๆหรือมีอะไรนะครับอยาก บอกนะครับก็สามารถเม้นไว้ใต้ล่างนะครับผม ข่าวที่ 3 ครับ เป็นข่าวนะครับที่ จะมีเสื้อผ้าแบรนด์นะครับที่จะมา collab นะครับต่อจากกุชชี่นะครับก็คือแบรนด์แพ็กซันนะครับผม ที่กำลังจะมา collab นะครับต่อจากกุชชี่นะฮะแต่ว่าจะมาณตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่บอกได้เลยว่ามาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับของแพ็กซันนะครับหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรียกว่าชุดแบรนด์เนมนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารกันได้นะครับถ้ามาตอนไหนเดี๋ยวจะรีบมา update นะครับทำคลิปลงแน่นอนนะครับแต่บอกเลยว่าจากการที่ผมไปดูชุดนะครับต่างๆนานาของแบรนด์นี้มาบอกเลยว่าแบรนด์เสื้อผ้าจริงๆนะครับ สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่า Roblox จะทำเสื้อผ้ามาเป็นแนวไหนนะครับก็ตามกันด้วยนะครับ ตอนข่าวที่ 4 ครับอีเวนท์ที่กำลังจะมานะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็คืออีเวนต์ In the Heights Block Party นะครับเป็นหนังค่ายหนึ่งจาก Warner Brothers นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูหนังเรื่องนี้ก็สามารถไปจับจองกันได้ที่เมเจอร์นะครับ ส่วนอีเวนต์นะครับที่จะมานะครับก็คือการโปรโมทหนังนะครับ ของหนังเรื่อง In the Heights นะฮะใครที่อยากดูหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังเรื่องนี้ก็สามารถมาติดตามกันได้นะครับผมกิจกรรมจะเริ่มต้นวันที่ 5 มิถุนายนนะครับผมเป็นกิจกรรม Block Party นะครับสำหรับวันที่ 11 มิถุนายนนะครับก็จะเป็น Q&A จากนักแสดงนะครับ Exclusive Viewing Party นะครับสำหรับวันที่ 12 มิถุนายนนะครับก็ มีกิจกรรม Flash Mob Dance Event นะฮะใครที่อยากร่วมกิจกรรมต่างๆ นานาก็สามารถไปร่วมกันได้นะครับผม กิจกรรมนี้จัดถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะฮะก็อย่าลืมไปติดตามหรือว่าไปเข้าร่วมกันได้นะครับผม ข่าวที่ 5 ครับ ไอเทมใหม่จาก gift card ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็คือพีระมิดติดไหล่นะครับ ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับส่วนโบนัสไอเทมนะครับก็ยังไม่ออกมาให้เห็นนะว่าคืออะไรนะครับสำหรับใครที่อยากได้พีระมิดนะครับติดไหล่เท่ๆก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับแต่ว่ายังไม่มาณตอนนี้นะครับแต่ว่าจะมาในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนนะครับผมใครที่อยากได้อะไรเท่ๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับข่าวที่ 6 นี้ครับผมก็คือตอนนี้ทางช่องใกล้จะถึง 1,000 sub กันแล้วนะครับตอนนี้มียอด sub ประมาณ 920 กว่าคนแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมาช่วยกัน sub ด้วยนะครับใกล้จะถึง 1,000 sub แล้วนะอีกแค่นิดนึงเองจริงๆนะครับขอบพระคุณทุกคนที่อยู่กันมาณตอนนี้แล้วก็อยู่กันไปในอนาคตด้วยนะครับผม และสุดท้ายนี้นะครับขอบพระคุณข่าวสารที่เราได้หยิบยกขึ้นมานะครับผมทำคลิปนะฮะจากเพจโบบอกด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบใจอยากติดตามข่าวสาร update ใหม่ๆประจำสัปดาห์ของ Roblox ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ